สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กัน ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ และชาวธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Emperor ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้า และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าคุณมากๆ คืออายุห่างกันแบบเจ็ดปี สิบปี สิบห้าปี อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู น่าจะเขาเรียกว่าเหมือนกับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มัน มันสามารถที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกัน บางคนนะคะ มีการ บางคนนะ บางคนนะ บางคนถ้านะคะ ถ้าไม่ได้คบกันมานาน ก็อาจจะเพิ่งเริ่มคบกัน เริ่มที่จะเขาเรียกว่า วางแผนนะคะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนเป็นคนคุยค่ะ แล้วก็คุยกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับจะเริ่มที่จะขยับความสัมพันธ์นะคะ กลายเป็นคนรัก อ่า บางคนเป็นคนรักกันนะคะ เป็นแฟนกัน ก็เริ่มที่จะมองอนาคตที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือกรณีแรกนะ กรณีที่สองนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเขาเรียกว่าอยู่ไกลกันมากๆนะคะ ไกลกันมากเลยนะคะ บางคนอยู่อยู่ต่างชาติต่างต่างถิ่นแดนไกล ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ต่างประเทศนะคะนะ แต่ก็พยายามค่ะที่จะ ไม่ขาดการติดต่อ พยายามจะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็หวังเหลือเกินค่ะว่า สักวันหนึ่งนะคะ เราจะได้เจอกัน เราจะได้มีอนาคตร่วมกัน อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันยาวนาน นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ หนึ่ง ดาบนะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์เหมือนกับตัวคุณกับคนรักอะพยายามที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ พยายามที่จะเขาเรียกว่า ดูแลหัวใจ ดูแลจิตใจของกันและกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้วนะคะ เหลือแค่ เหลือแค่รอเวลา อ่า ที่จะได้เจอครอบครัว ที่จะได้ รวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างครอบครัว เพื่อที่จะทำพิธีอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะพูดคุย นะคะ วางแผนนะคะ การ การ การแต่งงาน วางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ตรงนี้เนาะ เหมือนกับคุณรอเวลาเท่านั้นนะคะ รอเวลาที่จะแบบประจวบเหมาะอะไรเงี้ย บางคนแบบวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้ว แล้วก็เหมือนกับรอเวลาที่จะแบบจัดงานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งไมค์รู้สึกว่าในที่นี้ค่ะ เหมือนกับต่างคนต่าง ต่างก็มี passion ที่ดีต่อกันนะนะคะ มีการพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ มีการดูแลเอาใจใส่กันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนจะอยู่ไกลกันก็ตาม ก็มีการดูแลหัวจิตหัวใจนะคะ มีคำพูดนะคะ มี เขาเรียกว่ากำลังใจให้กันตลอดเวลานะคะ ยิ่งถ้าหากว่าบางคนที่แบบอยู่ใกล้ๆกันแล้วเนี่ย ยิ่งดูแลกันมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้นะ ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่ามองอนาคตร่วมกันนะคะ ตัดสินใจในเรื่องราวของอนาคตร่วมกันที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัว มีไพ่สิบถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ ดังนั้น ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าวางแผนนะคะ หาฤกษ์หายามนะคะ ที่จะทำที่จะแบบมีพิธีมงคลนะคะ ตรงนี้ได้เนาะ ก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เดวิลนะคะ ไพ่ คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่หกเหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อ่า หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตนะ คือถ้าหากว่าใครนะคะที่ อ่า เขาเรียกว่าคาดหวังใน ในเรื่องราวของการสร้างครอบครัวนะคะ มาอยากจะบอกว่าความรัก นะคะ จุดจบของความรักไม่ใช่การแต่งงาน นะคะ เอ่อ การแต่งงานเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ภาคใหม่ อ่า ของหนังเรื่องเดิม อ่า คุณนึกออกปะ ดังนั้นนะคะ คุณอย่าคาดหวังว่า เอ้ย แต่งงานแล้ว happy ending มันจะเป็นเหมือนแบบในนิยายอะไรเงี้ย ที่แบบเจ้า เจ้า เจ้าหญิงกับเจ้าชายแต่งงานกัน แล้วก็ครองคู่กันตลอดไปอย่างมีความสุขอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ เอ่อ เพราะว่ามีหน้าไพ่ของการผิดหวัง พลาดหวังนะคะ ดังนั้นคุณอย่าคาดหวัง สิ่งที่คุณคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเป็นเหมือนในนิยาย มันไม่ใช่นะคะ แต่ไม่ไม่ได้อยากจะบอกว่า เอ้ย คุณจะผิดหวังไปซะทุกอย่าง ไม่ใช่ แต่ ไพ่บอกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ตอนแรกอะค่ะนะคะ ทุกๆคนเนาะ วาดฝันว่าอยากจะให้ทุกคนค่ะ ว่าคาด คาดฝันวาดฝันว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้หรือว่าความรักมันไปเป็น เป็นไปในทิศทางที่มันดีเสมอ แต่คุณอย่าลืมว่าลิ้นกับฟันเนาะ ยังไงมันก็จะมีอาจจะมีการกระทบกระทั่ง อาจจะมีเขาเรียกว่า อ่า อะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจกันบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่าปรับเข้าหากัน แล้วก็ ให้อภัย นะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน นั่นเองนะคะ อืม แล้ว อ่า ถ้าหาก แล้วไพ่อะค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะ ในอนาคตนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะ คนที่คบกันไม่นานนะคะ รู้จักกันไม่นาน แล้วก็แบบ แต่งงานเลย อยู่กินเลย อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขออภัยค่ะ ต้องระมัดระวังว่าเขาจะมีความลับที่ปิดบังคุณไว้ ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาอาจจะมีครอบครัวมาก่อนแล้ว แล้วเขาก็มาขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงานอีก เป็นการคบซ้อน แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คืออีกกรณีนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบ ดูดีแล้ว เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดมาก เพราะว่ามันเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ ตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่เดอะสตาร์ และเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่า อยากจะให้คุณนะคะ มีสติแล้วก็ ตัดสินใจ ด้วยสติ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ บางครั้งบางทีเหตุผล สติแล้วก็เหตุผล คุณต้องเอามาประกอบการตัดสินใจด้วย การที่จะใช้ชีวิตกับใคร คุณก็ต้องดูให้ดี คนที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาตั้งนานมากมายค่ะนะคะ คบกันมานานมากๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมา ใช่นะคะ ก็ เอ่อ อยากจะให้คุณแน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนสุดท้ายของชีวิตคุณจริงๆ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ อืม และการแต่งงานครั้งที่สองก็ไม่ใช่เรื่องตลกเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่อยากจะให้คุณรอบคอบให้มากนะคะ กับการใช้ชีวิตคู่ ต้องหัดที่จะเข้าใจเข้าใจกันและกัน หลังจากที่คุณเลือกที่จะ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้องหัดที่จะใจเย็นเนาะ แล้วก็ใช้อารมณ์มาก ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ แล้วก็รู้จักที่จะให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกัน รู้จักปรับจูน รู้จักปรับตัวนะคะ รู้จักปรับใจ รู้จักดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรัก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อีกไม่นานค่ะ ถ้าหากว่าคุณสงสัยนะ ว่าคนคนนี้มีอะไรปิดบัง อีกไม่นาน ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็อยู่ที่คุณที่จะตัดสินใจก็ต้องใช้สตินะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ